ตาดา สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้อยู่รายการ Little T ซึ่งวันนี้นะทุกคนเราจะพาทุกคนเนี่ยมาฟังเพลงใหม่ที่เขาเพิ่งปล่อย Official เอ็ม วี ของ GEMINI มาก็คือเพลงไม่เป็นฉันจะบอกว่าเพลงเนี้ยก็คือเราได้ยินมาบ้างแล้วในซีรีส์อะไรเงี้ยซึ่งณซีรีส์ตอนนั้นคือว้าวมากด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเพลงแนวใหม่ที่เราไม่เคยได้ยิน GEMINI ร้อง feel นี้เลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบน่าจะมีอะไรที่แบบมันตื่นเต้นเพราะว่าคือเราไม่รู้นะว่ามันจะเหมือนกันหรือว่าจะต่างกันอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบในซีรีส์ก็ถือว่าดีมากๆแล้วแต่ว่าฉันคิดว่าใน Official เอ็ม วี เพลงเนี้ยน่าจะแบบคือไม่รู้สิเรารู้สึกว่ามันน่าจะต่างกันจากในซีรีส์อาจจะด้วยเสียงหรืออะไรเงี้ย ดนตรงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเออต้องฟังกันเต็มๆว่าแบบจะเป็นยังไงอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยววันนี้เราพาทุกคนเนี่ยไปฟังกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะทุกคน ดูเป็นเพลงไทยสมัยใหม่นะ
ไม่เป็นฉันอาจไม่เคยรู้ภายนอกที่ดูว่าเพรียบพร้อมข้างในหัวใจมันกลับหมุนมองอ้างว้างว่างเปล่ารายล้อมพร้อมสับกลับแค่ไหนจากคนรอบกายกลับเปลี่ยวเหงา
แต่เสียง GEMINI ดีมาก จริงๆก็ไม่ได้เชิงว่าเป็น เพลงไทยขนาดนั้นก็เพลงไทยอ่ะ
ทุกคราตื่นมากับความอับเฉาคล้ายโดนฟ้าสาปแต่ฉันยังคงไม่หมดหวังฟ้าจะส่งใครสักคนใครคนนั้น
เออ
คนที่เปลี่ยนในวันทุกวันมีความหมายคนที่เติมช่องว่างที่มีในหัวใจ
คนลุก
คนที่ทำให้ฉันไม่ต้องไปหาสรรพสิ่งใดๆต่อไปคนที่เป็นหนึ่งกวีว่าสุดท้าย
โอ้โหโฟนหล่อมาก
ที่สมบูรณ์และสวยงาม
เอ้ยดนตรีดี
หากฉันเป็นเหมือนกลอนฉันไร้ซึ่งคำคลอง หากฉันเป็นทำนองฉันไร้เรื่องขับขาน
คือมันก็ดูเป็นเพลงป๊อปที่แบบมีดนตรีไทยอะไรเงี้ยเออ
หากฉันได้รูปประดิษฐ์ที่ดูจะงดงามฉันกลับไร้ชีวา และฉันยังคงไม่หมดหวังฉันจะเจอใครสักคนใครคนนั้น คนที่เปลี่ยนในวันทุกวันมีความหมาย คนที่เติมช่องว่างที่มีในหัวใจ
โหหล่อมากเลยเนาะ
คนที่ทำให้ฉันไม่ต้องไปหาสรรพสิ่งใดๆต่อไปคนที่เป็นหนึ่งกวีว่าสุดท้าย คนที่จะพลิกโลกของฉันไปทั้งใบ
ฮะ
โอ้โห
เลิศอ่ะ
ฉันเชื่อว่าใครคนนั้น มี จริง
เธอเพลงเต็มดีมากเรารู้สึกว่ามันแบบเพราะมากมัน ไม่รู้อ่ะพอได้ฟังเต็มๆแล้วมันรู้สึกดีนะเออ ไม่เป็นฉันนะคะ จะบอกว่า อ่ะก็จบลงไปแล้วสำหรับเพลงไม่เป็นฉันของ GEMINI ส่วนตัวคือเรารู้สึกว่าเป็นเพลงที่เพราะมากๆเพลงหนึ่งเป็นเพลงป๊อปที่มีความเป็นไทยเพิ่มเข้ามาดนตรีไทยอะไรเงี้ยคือชอบเลยแล้วรู้สึกว่าฟังแล้วดูมีอะไรมากกว่าในซีรีส์อะไรเงี้ยเออตอนแรกอะคือฉันรู้สึกว่าแบบฉันอะยังยังคิดอยู่ในใจว่าแบบจะสามารถฟังเพลงนี้ได้แบบในเนื่องในโอกาสอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบมาฟังจริงๆมาฟังเพลงเต็มจริงๆอะเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่มีความเพราะคือจริงๆมันมีกลิ่นอายของเพลงแค่ในวันนั้นของภูวินแล้วก็ปอนด้วยคือไม่รู้มันแค่รู้สึกว่าตอนแรกอะเรารู้สึกว่าเราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ มันมันดูไม่เข้ากับซีรีส์เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบฟังหลายๆรอบอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบเออก็ฟังได้นี่หว่าก็แบบคือจริงๆมันสามารถแบบฟังได้แบบบ่อยๆได้เลยอะไรเงี้ยคือจริงๆฉันเคยแบบมีความรู้สึกแบบนี้กับแค่ในวันนั้นไงเออแล้วตอนแรกที่ฉันฟังในซีรีส์ฉันก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะเพลงแบบนี้มันจะฟังแบบได้บ่อยๆไหมวะอะไรเงี้ยซึ่งคือเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ชอบฟังเพลงสไตล์นี้อะไรเงี้ยแต่ว่ากลายเป็นว่าพอมาฟังรอบสองครั้งเนี้ยอันนี้คือครั้งสองในการฟังแบบเต็มๆครั้งแรกเออก็รู้สึกว่าแบบรู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่าในซีรีส์แล้วก็รู้สึกว่ามันมันเป็นเพลงที่สามารถฟังได้ทุกวันก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออด้วยความที่มันเป็น GEMINI ร้องเราก็รู้สึกว่าแบบก็ฟังได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเออนั่นแหละแล้วนั่นคือ GEMINI หล่อมากส่วนใน เอ็ม วี อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ว้าวอะไรเพราะเรารู้สึกว่ามันมันก็เห็นในซีรีส์ไปแล้วแล้วก็มันก็เอาภาพแบบมาตัดอะไรเงี้ยจริงๆฉันแอบคิดเพราะว่าฉันรู้สึกว่าแบบตอนแรกอะฉันเข้าใจว่ามีสามเพลงแต่ว่าหลังจากที่เขาปล่อยมาก็รู้อยู่แล้วว่าแบบมีหกเพลงซึ่งฉันก็แอบถามโอซังว่าแบบเฮ้ยโอซังแบบได้ได้ทำ เอ็ม วี เพลงอื่นๆไหมอะไรเงี้ยโอซังก็บอกว่าไม่ไม่ได้ทำซึ่งการที่โอซังตอบแบบนั้นคือฉันรู้เลยว่าเขาจะเอาภาพในซีรีส์อะมามาทำ feel นี้อะไรเงี้ยซึ่งส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันว้าวเพราะมันเห็นมาหมดแล้วอะไรเงี้ยเอออันนี้คือในส่วนของ เอ็ม วี แต่ว่าเสียงร้อง GEMINI คือดีมากแล้วส่วนตัวคือฉันรู้สึกว่าฉันชอบดนตรีไทยเป็นพิเศษเพราะว่าด้วยความที่ ไม่รู้อะมันลงตัวมากอาจจะเป็นด้วยความที่เราอินกับซีรีส์ด้วยมันก็เลยทำให้เราเห็นภาพแบบมันชัดเจนเอาจริงๆซีนละครเวทีในซีรีส์ My Love Mix Up อะเรารู้สึกว่าแบบดีมากๆเออมันเป็น best scene ใน อี พี สองเลยอะเออใช่ก็ประมาณนี้แล้วสำหรับทุกคนแบบมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแบบคอมเมนต์คุยกันได้นะจ๊ะเออก็อยากให้ถึงวันศุกร์เร็วๆเพราะแบบอยากดู อี พี สาม แล้วเออก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย